ขณะที่รถเลี้ยวโค้งบนถนนราบด้วยรัศมีความโค้ง 1,000 เมตร ลูกตุ้มซึ่งแขวนอยู่ในรถเอียงทำมุม 45 องศากับแนวดิ่ง ขณะนั้นรถวิ่งด้วยอัตราเร็วเท่าใดนะครับ ค่า g ให้มา 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เจ้าตัวลูกตุ้มนาฬิกา อะไรสักอย่างนะครับ ที่แขวนไว้นะครับ บนรถมันก็จะมีความเฉื่อยเดียวกันกับรถยนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงมี สมการนะครับของการเคลื่อนที่เข้าโค้ง เป็น tan เซตาเท่ากับ v กำลังสองส่วนด้วย rg นะครับเหมือนตัวรถนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับ ก็มาแทนค่าเข้ามาเลยนะครับ แทน 45 นะครับ เท่ากับ v กำลังสองตัวนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับ รัศมีครับก็คือ 1,000 เมตร ค่า g นะครับก็เป็น 10 นะครับ แทน 45 ครับมีค่าเท่ากับ 1 ครับ เพราะฉะนั้นเอา 1,000 คูณ 10 ก็กลายเป็น 10,000 นะครับ เอามาคูณกับ 1 ก็กลายเป็น 10,000 โอเค ตัวนี้เป็น v กำลังสอง เพราะฉะนั้น v เดียวครับก็กลายเป็นค่ารากของ 10,000 นะครับ ก็คือถอดค่ารากมาก็คือ 100 เมตรต่อวินาที ก็ตอบแล้วนะครับ นี่คืออัตราเร็วนะครับ ของรถในขณะนั้นนะครับ ที่ทำให้เจ้าตัวลูกตุ้มนี้ นะครับ เอียงมาถึง 45 องศานะครับ เวลามันเข้าโค้ง ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ